สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า วันนี้เราอยู่ร้าน อันนี้ <laughs> มีร้านอันนี้ ร้านเคเหรอร้าน มากินเบอร์เกอร์
KFC
นี่ค่ะ เบอร์เกอร์นะคะส่วน อ้วนหัวเราะอีกแล้ว ไม่เอานะหัวเราะเขาอีกแล้วนะ
จัดระเบียบไง
จะแบบก่อนไม่ได้กินสักที เราจะโชว์
เปิดข้างในนะ
นี้ใช่ไหม
ค่อยๆเปิด
นี่ค่ะ ก็จะมีมายอง ไก่กรอบนะคะทุกคนนี่ที่พ่อต้องซื้อคือเบอร์เกอร์นี้นะคะที่รัก มันจะไม่เค็มเพราะมันเป็นไก่กรอบนั่น มาสามมาสี่คน อยู่ฝั่งโน้นสอง นี่พ่อเข้ากล้องด้วย ของพ่อกินไหม เนี่ยของพ่อกินนี้ มีไก่วิ้ง ไก่วิ้งกี่ชิ้นสอง
สามชิ้น
สามชิ้นไก่วิ้งสาม ไม่ใช่บอกสอง
คือสาม
<laughs> เออรวยเจ้าของสอง ให้ดูหนุ่มๆสาวๆอ่ะ พี่สวัสดีค่ะ สามสี่คน ตอนนี้ก็จะตั้งไม่ได้ <laughs> โอเคแล้วไม่เป็นไร โอเคละ จิ้มก่อน จิ้มน้ำจิ้มละ
คือเมื่อก่อนพ่อกับแม่ไปเกาะเกร็ด ไปสองคน ที่เหลือบอกมาสามคนนะครับตอนนี้ยังไม่มีน้องอิวอ่ะ
เป็นไป
โอ้
ไปด้วยไง ตามติดชีวิตจะท้องไง
บางที
แล้วแม่นางก็มี
ไม่ใช่
อืม
แม่นางน้องแล้วล่ะ
อืม
ตาม พ่อแม่มาไหนตามจะไปเกิดด้วยไง
พ่อรอข้างหลังใครวะครับ ไม่มี
แล้วบอกอ๋อเหรอสองคนอ่ะคืนเงิน ค่าเรือ
อืม
โห กินได้ลูก
จะกินอยู่
นี่ก็ผักกินด้วยลูก ผักมีประโยชน์
อย่างนี้เราเหมาเลย
ดีแล้ว คนไม่เยอะเนาะ ถ้าคนเยอะไม่ชอบ
เดี๋ยวแอด
อืม แย่งกันหายใจอย่างนี้โอเค ลองนี่ ไก่กรอบ ลอง จิ้มนี้อร่อยเอากินแบบไม่จิ้มก่อน แล้วก็จิ้มไม่ว่าเพิ่มรสชาติอร่อย โอเคไหม ลองชิมดูอร่อย
คืนนี้ว่าเที่ยวงานวัด
อืม
ที่ไหน
วัดตะพัง
วัดตะพังไม่ไปอ่ะไกลแล้วก็ฝุ่นหัวตลบ
ไม่มีแล้ว
ตอนเนี้ย
ผมปลูกข้าว ผมจัดไปวัดมีลิเก
วัดโบสถ์ก็มี วัดโบสถ์คือสองคืนนี้ ไม่มีคนนะคะทุกคนให้ดูโล่งมาก
เหมาครับเหมาเหมา
<laughs> เหมา
เหมาเลยแถวนี้
เหมาร้านเลยใช่ไหม ดีแล้วค่ะมันจะได้ไม่พลุกพล่านไม่แย่งอากาศกัน
คุม คุมโซนแถวนี้
อืม อืม เหี่ยเป็นไฟอ่ะ
ย่าดูมือหนูเต็มไหม
อ่ะหนาวเหรอลูก
หนาวไม่หนาวแต่มันเย็นเท้าอ่ะ
มันแอร์ลงไหมไม่ลงเนาะไปทางนู้นใช่ไหม
ไม่ลง
ตอนนั้น
นี่ไงข้างบนเห็นไหม
อันนี้ปรับอากาศ
ตอนนั้นจะไปทางนู้น ทางนู้นเย็น
แม่มองไปข้างบนเถอะนายอะแอร์ข้างบนนะ
อันนี้
อันนี้ที่ปรับอากาศเปล่า จวดพี่น้อง มันแซ่บหลาย
ก็อย่างนั้นจวด
จวดพี่น้อง
เอาจวดดิ จวด อ้าว
เอากินน้ำจิ้มก่อนนะ
อ้าวอ้าว พูดด้วย
จวดพี่น้องจวดจวดจวด
เอาเอฟพูดดิจวดป่ะ
อืม
จวดจวดเลยจวดไปสิมันโมแม่ส้มตำแล้วที่มาจวด พ่อรู้กี่รอบนะ แล้วนะ
สอง
สองรอบนี้ใช่ไหมรอบสาม
นี้รอบสอง รอบแรกน้ำโค้กอันนี้น้ำแดงแล้วอีกรอบหนึ่งอันนี้
รอบหนู ถ้าว่าสามมันกินสามแก้วแล้วนะ
นี่มาแล้ว
แค่สามปีแล้ว ปีหมด เอาเป็นน้ำใส
รู้อะไร
กินไหมของหนูรับแป๊บซี่นะ
มันจะกินน้ำอะไรกันหนูก็เดินกดเอาฝาแกะกดไว้ตรงนี้ ไม่กินน้ำส้มอยู่
กินน้ำเป๊ปซี่ ถามเพื่อนกินน้ำอะไรอ่ะ กินน้ำอะไร
โค้ก
โค้กเหมือนกัน โค้กโคลา
วันนี้กินอร่อยเป็นพิเศษ เพราะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนมากินด้วย เกือบโทรไม่ติดละ เล่นตัว แม่พิมพ์ไปปกติมันจะอ่าน นี่ถ้าเกิดว่าเธอไม่อ่านนี้ฉันไม่ไหวนะเธอยังไม่อ่านนะตอนวิชาคณิตศาสตร์น้องเธอ
กำลัง เอา
ฉันตายนะ
วันนี้ผมก็ทำคณิต
ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เป็นผู้ช่วย
14 ข้อใหญ่14ข้อใหญ่เต็มเลย
ให้หนูพอได้ใช่ไหม
นี่ก็ว่าจะมาใครไหมเนี่ย
ตอนแรกก็เครียดแหละเปิดพอโทรมา
แม่ ทำไม่ได้แล้วไปหาพี่อ้วนเลย นี่ตัวดี ลองทำดูก่อนถ้ามันไม่ได้ค่อยให้พี่อ้วน แม่จะถามหนูตอนตรงที่ว่าข้อไหนที่ไม่ได้ แต่ถ้าข้อไหนได้ก็ทำตัวเอง
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วทีนี้ มันไม่ไหวแล้วไง
เกิดว่าหนูหัวร้อนนะเธอว่าหัวร้อนอ่ะ
สุดแล้วไอ้ข้อสุดท้ายที่แม่บอกว่าหนูแม่ขอหารสั้นใช่ไหมตอนแรกๆมันหารยาวใช่ไหมมันก็คือชินกับหารยาวหารสั้นไม่ชิน
อ่านตั้งมาหารทีละตัวเลย
หารสั้น หารสั้นทีละตัวเลยแล้วแม่ก็อยากรู้ว่าเศษมันมาจากไหนเฮ้ยทำไงวะพออ้วนมันส่งมาอ๋อลองคิดไปคิดมาอ๋อมันต้องหารอีกมันต้องลบตัวสุดท้ายมันถึงจะเป็นเศษ ใช่ไหมว่านนั่นไง แม่น่ะไม่ลบแม่เลยหาเศษไม่เจอ คิดไปคิดมาไออิวมันก็รู้ว่าแม่เครียดแม่หันหลังให้น้องเลยนะแล้วแม่ก็ทำเองทำใส่สมุดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำใส่สมุดทดนะ พอสักพักอ๋อรู้แล้วลองทำที่หนูส่งมาแม่ทำข้อนั้นเลย
แล้วก็ตรง
ตรงเป๊ะเศษหนึ่ง โอ้บอกอิวแม่รู้แล้วทำเลยรีบแบบอุ๊บเสียเวลาส่งงานบ่ายสอง ส่งเสร็จอะบ่าย 2คิดดู
เรียบร้อย
บอก เวลาก็เลยว่าหนูถ้าเกิดว่าทิ้งไปงี้หนูอย่าเงียบนะไม่ได้นะแม่ตายนะลูก
ไม่เงียบ
คณิตไม่ได้ส่งแน่ๆ
แม่เมียบอก คือแบบว่าหนู
เพราะน้องต้องพึ่งหนูเลยอ่ะ
พอสักพักหนึ่งก็รู้เหมือนกันนะแต่ว่าแม่รู้แล้วแม่รู้ก็ นี่หนูตอนนั้นแม่ถามก่อนก็งงโหแล้วหัวร้อนเลย คือหัวร้อนที่เดียวหนูอยากขี่กันถามมากเลยวันนี้
บอกแล้วให้โหลดทิ้งเอาไว้แอปนี้
มันใช้ไม่เป็นไง
แค่ถ่ายโจทย์เฉยๆ ถ่ายนิ่งๆเลย
ถามไปถามอ้วนดีกว่ารบกวนปะล่ะ อยากคุยด้วยอ่ะ ได้ปะล่ะ
ได้
<laughs> ก็คิดถึงอ่ะทำไมอ่ะคุยไม่ได้ไง
แล้วโหลดมาตอนเรียนก็ปิดไมค์ก็หนีครูมาแค่นั้น
<laughs>
แล้วมันก็ไม่ได้หลุดไปไหนก็แค่เงียบไปสักพักหนึ่ง
ไม่เป็นไรใช่ไหม รบกวนหนูหรือเปล่าถ้ารบกวนแม่ไม่รบกวนแล้วนะ
รบกวนตรงไหน
ไม่กวนเนาะ
พี่ว่าเป็นใครใส่หัว
แม่ก็บอกน้องแล้วว่าพี่อ้วนก็เรียนเหมือนกันพี่อ้วนก็เรียนออนไลน์เหมือนกัน
แต่
แต่ถ้า เดี๋ยว แต่หนูต้องเอาไปไล่อยู่ใช่ไหม
เน้นชวนครูคุยหมดคาบมากกว่า
พี่วันรู้จักพี่พีทปะ
อืม
นั่นน่ะ ไม่เคยเรียนเลยอ่ะดูที่ก็เรียนแล้วอ่ะ
เพิ่งโพสต์เรียนวันนั้นไง
อืม
เพิ่งโพสต์เรียน เพิ่งโพสต์เรียนวันที่ว่า ไอเราเนี่ยสิ ปวดหัวทุกวันเลยกับคณิตโอ้ยที่ช้านี่เพราะคณิตเลยอ่ะสอนน้องอ่ะแม่จะบ้าตายเอาไหมลูก
อืม
ให้พี่อ้วนนะชอบไหม อยากพี่อ้วนเอา แม่
อร่อย
พ่อไม่เกี่ยวเลยแรงอยู่
อืม
รีบกดน้ำส้มแม่หน่อย
นั่นเขาก็รัวบ้าง
น้ำส้มก็เป็นแฟนต้าส้มไงสีส้มมันก็เป็นสีส้มอะไรลูก
ใกล้ๆสีแดง
ดูโลโก้มันเป็นสีส้มอ่ะก็กด
ตู้นู้นนะไม่ใช่ตู้นี้
เยอะๆนะฝั่งนู้นนะตู้ฝั่งนู้นตู้ฝั่งนู้นตู้ฝั่งนู้น ดูนะมันจะได้ไหม ใช้มันมั่งเหอะมันโตแล้ว เอาละไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับ เดี๋ยว ไม่บ๊ายบายเหรอ วันประสาท